กำลังเล็งหาที่เรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์หรือว่าช่างศิลป์อะไรก็ตามนะครับ Hello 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 สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมในช่อง ArtArt Chanel นะครับ วันนี้นะครับน้องๆคนไหนนะครับกำลังเล็งหาที่เรียนนะครับกำลังเล็งหาที่เรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์หรือว่าช่างศิลป์อะไรก็ตามนะครับ คลิปนี้นะครับอาร์ตก็จะมาบอกนะครับเกี่ยวกับสถาบันพัฒนศิลป์นะครับเผื่อน้องๆคนไหนที่กำลังสนใจว่าอยากเข้าสถาบันนี้อาร์ตก็จะได้มาบอกความรู้เกี่ยวกับสถาบันนี้นั่นเองนะครับยังไงพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ พร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ เอ๊แต่ก่อนอื่นนะครับอยากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาร์ตทำคลิปต่อไปนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ครับซึ่งสถาบันพัฒนศิลป์นะครับ ก็ให้ความหมายของสถาบันนี้ว่าคือสถาบันที่ผลิตบัณฑิตทางศิลปะแห่งความเจริญนะครับ โดยมีหน้าที่จัดการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านช่างศิลป์นาฏศิลป์ดุริยางคศิลป์และคีตศิลป์ทั้งไทยและสากลรวมถึงศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะครับ ซึ่ง สถาบันพัฒนศิลป์เนี่ยก็จะขึ้นตรงกับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ หลายๆ คนคงจะรู้ใช่ไหมครับ ว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมันก็เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็เกี่ยวกับสถาบันนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ซึ่งสถาบันพัฒนศิลป์นะครับ ก็จะมีทั้งหมดคณะวิชา สาม คณะวิชานะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับ คณะศิลปะนาฏดุริยางค์นะครับสองนะครับ คณะศิลปศึกษานะครับสามคณะศิลปะวิจิตรนะครับ และก็ยังมีวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ ทั้งหมด สิบสอง แห่งเลยนะครับ ก็หนึ่งนะครับก็จะเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับสองวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์สาม สอง สามวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี สี่วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ ห้าวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช ห้าวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา เจ็ดวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง แปดวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด เก้าวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี สิบวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย สิบเอ็ดวิทยาลัยนาฏศิลป์ สุพรรณบุรี และ สิบสองนะครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับ ซึ่งวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยก็มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับปวส และก็ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีเลยนะครับ น้องๆคนไหนที่อยากสนใจที่จะเข้าไปเรียนนาฏศิลป์อะไรเกี่ยวกับงาน วัฒนธรรม ศิลปะวัฒนธรรมดุริยางคศิลป์ที่อาจเอ่ยไปนั่นเองนะครับ ก็ให้ไปศึกษาอีกทีนะครับในเว็บสถาบันนาฏศิลป์นะครับ ซึ่งข้อมูลที่อาร์ตบอกมานี้เนี่ยก็อาร์ตก็ search ใน Google เพราะว่าอาร์ตไม่ได้เรียนจากสถาจบจากสถาบันนี้ แต่อาร์ตเล็งเห็นว่าเออมันเป็นสถาบันที่มีความน่าสนใจแล้วก็มีน้องๆหลายคนไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงหรือว่าเพศไหนๆก็ตามนะครับ ที่สามารถเรียนได้นะครับ ซึ่งอ่ามันก็จะเป็น อ่าศิลปะวัฒนธรรม เป็นสายงานอีกแขนงหนึ่งที่มีความน่าสนใจ แล้วก็ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ นั่นแหละครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ อาร์ตก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าน้องๆคนไหนนะครับ ที่กำลังอยากจะศึกษาต่อในสถาบันนี้นะครับ หรือแขนงวิชานี้นะครับ ก็อยากให้น้องๆนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมอีกนะครับ หรือว่ารุ่นพี่คนไหนที่จบจากสถาบันนี้ อาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ข้างล่างนี้เลยนะครับ เพื่อจะเป็นความรู้แก่น้องๆที่อยากเข้าไปเรียนต่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ความรู้กับอาร์ตด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้อาร์ตก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาร์ตทำคลิปต่อไป หรือใครอยากรู้เกี่ยวกับอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย